วันนี้จะพาแต้วมาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้ก็เลยจะให้พี่แต้วแบบมาพาแบบช็อป
วัตถุดิบ
วัตถุดิบหน่อย
ใน
อ่าโอ
แล้ว
การเอาไป
เค
ก็เดี๋ยววันนี้พี่แต้วจะทำให้กินด้วยนะ
ทำ ใช่อยากเป็นแม่บ้าน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ามาบ้าน
ก็แบบพยายามทำปั้นซูชงซูชิอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง
ปั้นซูชิเองเลยเหรอคะ
กอนโทนี่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆเนี่ยผักเนี่ยนะทางร้านเนี่ยเขาก็จะรับมาจากอุดรเลยใช่ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเจมันจะสารแหนซื้อมาฝากทำไมในเมื่อ ผักเขาสดมาก ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey วันนี้แขกของเราคือคนนี้ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีแต้
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ว อืมเกรงนะสิเรานะ
เก่งเก่ง
เก่งทำไมล่ะ
ขอบคุณแต้วมากที่เลือกถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
อ๋อ เคยมาแล้วรอบนึง
เคยมาเคยมาเทปใหญ่แล้วไง
ตอนนั้นตอนนั้นมาเทปใหญ่แล้ว
ใช
พี่แต้ว่เอาสักวรจีออกจากหัวได้ยัง
อุ๊ย พูดถึงก็นึกขึ้นมาได้เลยตอนนั้น
แต่ใน mission นี้เราต้องหาสักวรจีกันแล้วล่ะ คือตอนเนี้ยเอาสักวรจีออกนะ
ปัญหาคือไอ้ศักดิ์วรจีนี่แหละ
ขออนุญาตเกลียดคำว่าสักวรจีได้ปะมันมันแม่งจะต้องอยู่ในหัวเราแม่งไปอีกแบบสองสามวันแน่นอนอะ
เออ
พี่เอาออกไม่ได้เพราะรถพี่เกือบขูดแล้วเกลียดมากแล้วไม่ไปอีกเลยวันนี้จะพาแต้วมาทำอะไรจ๊ะ
ก็พี่แต้วเขาเปิดร้านอาหาร
อืม
อ่าข้าวเปียก
อ่
ใช
เส้นวันนี้
า
่
ก็เลยจะให้พี่แต้วแบบมาพาแบบช็อป
วัตถุดิบ
วัตถุดิบหน่อย
ใน
อ่าโอ
แล้ว
การเอาไป
เค
ก็เดี๋ยววันนี้พี่แต้วจะทำให้กินด้วยนะ
ทำ อ่า
จริงไหม
จริง
อ่าโอเคเดี๋ยวจะทำอ่าอาหารเรียกว่าอาหารเวียดนามได้ไหม
อาหารเวียดนามเลย
อาหารเวียดนามให้พวกเรากิน
ใช่ค่ะ
ฝีมือแต้วอ่ะไปเดี๋ยวไปซื้อผักก่อน
ตอนไป ใช่ค่ะ ไปค่ะ
โอเค
ต้องใช้อะไรใช้อะไรบ้าง
มันจะมีไอ้นี่ อาหารเวียดนามต้องใส่นี่
ผักชีฝรั่ง
อ่านั่นแหละ
หรือเปล่า ใช่ใช่
เธอต้องรู้นะเพราะว่าเป็นร้านเธอด้วย
ผักชีฝรั่ง
เป็นเจ้าของร้าน
เธอ
ผักชีล
นะ
ต้องรู้
าว แล้วก็มีผักแพรวพี่
อ่า
ผักแพรว
พี่ปุ๊กพี่รู้จักปะ
ผักแพรว
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เคยเห็น
ผักแพรว
ใช่ไหมแพรวไม่ใช่แพรว
คือปกติ เฮ้ยปกติเรียกแพรวแต่วันนั้นพี่พี่ปุ๊กกี้มา
ใช่ไหม
correct ให้ที่ร้านเลยว่ามันไม่ได้เรียกว่าแพรวมันเรียกว่าแพรว
คุกกี้ปวีนุชเหรอ
ใช่
แล้วก็เชื่อเขาเหรอ
ก็ตอนแรกไม่เชื่อแต่ว่า
เราเรียก
Google ได้ยืนยันว่าแพรวจริงก็เลยอะ
อ๋อโอเคแพรวนะเราไม่แพรวนะโอเคความรู้ใหม่เหมือนกันขอบคุณปุ๊กกี้ด้วย
เปลี่ยน แพรวเป็นแพรวใช่ <laughs>
มีไหมผักผักแพรวมีไหมผักแพรว ไม่มีไม่มี
อุ้ย
มี
ผัก
ตายละนี่นี่นี่อันนี้มี
มีอันไหนที่พอใช้ได้ไหม
ไหนไหนไหน
อันนี้อันนี้เอ๊ะ
คะพี่แต้ว
อันนี้ชะอมปะลูก
ไม่ใช่นั่นมันกระถิน
อันนี้ชะอมลูก
อ่ะไม่ใช่หรอ
มีผักแพรวไหมคะผักแพรว
ไหนมาดูซิอาแพรวหรือแพรวผักแพรวไหนหน้าตา
มีผักแพรว
มันเรียกว่าแพรวหรือแพรวคะ
เป็นไงครับ บางคนก็แพรว
อ๋อแล้วแต่จะเรียก
อ่
อ่า
ตามใจฉัน
าโอเคไหนอะไหนไหนแพรวอ๋อ
ไหนไหนคะไหน
นี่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 
อยู่นี่อยู่นี่นี่แพรว ไหนใช่แพรวไหม
ใช่ใช่ไหมคะพี่แต้ว
ผักแพรว
แพรวใช่ใช
ใช่ไหม่
นี่เลย
อ่านี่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 
อ่ะโอเค
คะ
อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ผักชีฝรั่งเอาเอา
อันนี้อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาหนึ่งกรัม โอเคครบแล้วเนาะเท่าไหร่ครับเก้าสิบบาท
เรียบร้อยค่ะ
ไปเจนจ่ายมา
โหนี่กินไปได้หลายวันเลยนะเนี่ย
ครบถ้วนยัง
ครบแล้วล่ะ
ผักผักครบแล้วนะ
ครบละครบละ
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางมาที่ร้านซึ่งภรรยาพี่ก็เคยสงสัยว่าแต้วเปิดร้านอาหารเวียดนามขึ้นเกสรเลยเหรอ
ไปค่ะ โอเค ใช
ทำไมถึง่เลือกเกสร
คือจริงๆอ่ะอยากได้กลางเมืองเพราะว่ามันมีความ slow life มากพี่ตอนแต้วไปเจอร้านเนี้ยที่อุดรอ่ะบรรยากาศแบบเนี้ยมันมันหายากในกรุงเทพ
อ่า
แล้วมันยากเข้าไปอีกในกลางเมืองเวลาเราแบบมาใช้ชีวิตในเมืองอ่ะก็เลยแบบถ้าเราจะเปิดร้านอาหารเนี้ยอยากให้นึกภาพว่าถ้าไปอยู่กลางเมืองมันจะดีมากๆมันจะ
อืม
contrast กันสุดๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
เอาความ slow life มาอยู่แบบกลางเมืองสุดๆไปเลยอย่างนี้อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านของพี่แต้วอยู่ที่เกสร
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคไป
ให้พี่แต้วบอกทางไหมจากนี้ไปเกสร
ได
แต้วหลับ้มาตรงเนี้ย <laughs> แต่ไม่รู้เดี๋ยว
สามย่านไงเอาเราเด็กถิ่น
อ้าวโอ
เออให้พี่
เราอะ
เคเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แต้ว
ต้องต้องได้หรือเปล่า
ให้พี่แต้วลองดีกว่า
โอเค
แปลกอยู่
เราเข้าเอราวัณไง
เข้าเอราวัณพระพรหมเหรออ่าอังรีอ่ะ
เราก็ไปเข้าอังรีใช่ปะ เราไปพระรามสี่แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้า
เข้าเอราวัณแล้วเลี้ยวขวาได้เหรอเอ๊ะเกสรเกสร
ไม่ไม่ไม่มันอยู่นู่นลาดดำริ
หลี
เราไปเลี้ยวซ้ายเข้าลาดดำริแล้วเราก็ยูเทิร์นพอยูเทิร์นปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าเอราวัณทะลุข้างหลังได้นึกออกไหมเอราวัณอ่ะมันอยู่หัวมุมพระพรหมใช่ปะ
เรา อ่ะเราขวาเอราวัณเหรอไปยูเทิร์นเหรอเรามาจากทางไหนเนี่ย
เรามาจากพระรามสี่
พระรามสี่ตรงมาที่เอราวัณแล้วไงต่ออ่ะถึงแยกปุ๊บอ่ะ
พอถึงพอถึงลาดดำริปุ๊บ เลี้ยวซ้าย
แยกเซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหม
ใช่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 
อ่ะเราซ้ายเพื่อจะไปเหมือนไปพารากอน
เหมือนจะไปเซ็นทรัลเวิลด์มันจะมีที่กลับรถก่อนก่อนแยก
เหรอชัวร์นะ
คิดว่าชัวร์ ฮะ
ตั้งแต่ที่เราไม่เจอกันแต้วแมทข่าวนู้นเนี่ยมาอีกทีนึงเนี่ย
ค่ะ
แต้วได้เหมือนได้ประดับยศใหม่ในครอบครัวพี่แล้วนะเจน
เหรอคะ
ใช่เป็นเป็นน้าแต้ว
ยังไง นาแต้ว
เอ
ใช่
ออาลู
เขาไปเจออาลุกมาแล้วแล้วเชื่อไหมว่าทำหัวใจอาลุกปั่นป่วน
นาแต้ว เลยเหรอ
เราเชื่อไหมว่าอาลูต้องปั่นป่วนหลายคน ต้องมีหญิงสาวหลายคน
เขาเจอปุ๊บแล้วเขาถามน้าแต้วว่าน้าแต้วแต่งงานหรือยัง
เลยเหรอ
เลย
ไม่แต่ว่าใครกระซิบเขาเปล่าเขาจะ
ไม่ตอนนี้เป้าหมายในชีวิตเขาอะเขาบอกเขาอยากมีลูกตอนนี้นะเพื่อจะมาเป็น
ไม่ใช่ละจริงเหรอ
จริง
ห้าขวบนะพี่เผือก
เอาเขามาจากเขา
ใช่เขา
เขามาจากไหนเขา inspire มาจากไหนพ่อ
เขาบอกสักอายุยี่สิบห้าเขาจะแบบมีลูกแล้วแล้วเขาก็จะไปแบบไปทำงานที่อเมริกาอะไรของเขาอะ
โอ้
เขาจะหาคนที่จะเป็นแม่ของลูกเขา
ตอนนี้ก็คือเป็นในช่วงที่เขาเฟ้นหาเฟ้นหาอยู
เป็นหา เป็นหาแล้วเวลาเจอใครก็จะถามว่า
่
แต่งงานหรือยัง
เอ้ย ถูกใจ
เห
อ๋อ
ก็จะถามว่า
รอ
อ๋ออ๋อไม่ได้คำถามนี้โอเคโอเค
แต่งงานหรือยัง แล้วพอบอกว่าแต่งแล้วก็เขาก็เหมือน
ตลกมากเลยอะ
โอเค
แบบ เสียใจนิดนึง
ห้าขวบเหรอ
ใช่ห้าขวบนั่งกินข้าวอยู่บอกลูกอยากมีลูกแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเย็นลูกพอเจอแต้วแล้วกลับบ้านไปเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยว่าเออเนี่ยอยากอาลูกอยากมีแบบอยากหาแฟนคนนึงอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยแล้วบอกเออต้องเป็นยังไงล่ะต้องสวยเหมือนมัมมี่ไหมต้องต้องสวยกว่ามัมมี่
อ่าอ่า เดี๋ยวก็มามีอี
โอ้สวยกว่านี้
อ่าสวยกว่ามัมมี
โหสเปคสูงนะ
น้าแต้วได้ไหมใช่ไหมทำหน้าแบบ
เขินเหรอ <laughs> เม้มเหรอ
อืมก็ได้อยู่นะอืมอย่างเงี้ย
ก็ของเออก็เก็บไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแต่ว่า
ก็ได้อยู่นะ
เม้มเม้ม
อยากมีลูกไหม
อยากนะมันก็ดูเป็นแบบเรื่องราวใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้อะ
ใช่เจนอย่าเพิ่งมีนะเราป้องกันนะรู้ไหม
โอ้
แม่เจนนี่มันมัน
รอรอแต่พี่เผือกอยากมีอยู่แล้วแต่แรกเลยปะ
บางที อยากมี
พี่เผือกอยากมีอีกไหม
อาจเชื่อไหมแต่อยากมีลูกจ๋าก็อยากมีแต่แต่ถ้า
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
วันนี้นั่งถามกันว่าถ้าย้อนไปจะมีไหมเนี่ยมันก็จะมีแบบเอ๊ะถ้าไม่มีจะเป็นยังไงวะอย่างนี้นะ
เออ
เออ
เออเอ๊ะชีวิตเรา
อ๋อ ถ้าเราเราในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่าที่ไม่มีจะเป็นไงวะแต่ว่าโอเคคำตอบมันยังอยากมีแหละแต่ว่าถ้าไม่มีอ่ะมันก็จะเบาตัวอีกแบบนึงนะ
ก็คนละ way อะเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องห่วงมากด้วย
คุยเรื่องพี่แต้วบ้างดีกว่าพี่แต้วแบบมีเตรียมตัวการจะเป็นแม่ศรีเรือนบ้างหรือยังคะ
ค่ะ อุ๊ยเตรียมตัวไหมเหรอ ก็นิดหน่อยพยายามอยู่แบบมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงจีบกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
อ่า
แบบมีแบบอุ๊ยอยากทำอาหารดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> อยากทำอ่า
อ๋อกระหนุงกระหนิง
เออใช่อยากเป็นแม่บ้าน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแม่บ้าน
ก็แบบพยายามทำปั้นซูชงซูชิอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง
ปั้นซูชิเอง
อ่า
ก้อนโทนี่
เลยเหรอคะ
ใหญ่มาก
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 ทำหลายเมนูมากเลยนะอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแต่ว่า
อ่าโอเค
เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันคือแบบเราชอบเล่นมากกว่ามีช่วงหนึ่งมันมี One Piece
อือฮึที่เป็นคนแสดงเหรอ
ใช่เป็นคนแสดงแล้วก็แบบอินมากอะไรเงี้ยอินทั้งคู่มันจะมีเมนูอาหารอะที่มันมากับเรื่องอะ
อ่า อ่า อืมอ่า
แล้วมันจะมีไก่ที่มันเป็นไก่ใหญ่ๆอะต้องไม่แน่ใจมันชื่ออะไรอะแล้ววิธีการทำมันคือมันต้องซื้อแบบน่องไก่มาแล้วก็เลาะทุกอย่างแล้วก็พลิกมันขึ้นไปแล้วก็ปั้นหมูเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนเป็นน่องไก่ที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงอะ
อ่า ที่ใหญ่มากๆอ่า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 
เออแล้วเราก็แบบวิ challenge เราอยากทำสิ่งนี้
น่าทำเออน่าทำน่าทำ
เราก็เลยทำอะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วไปกินได้ปะกินได้ปะ
ทำน่องไก่ลูฟี่ กินได้กินได้
อ๋อโอเค
อาจจะไม่ได้สวยมากแต่มันก็เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราสรุปแล้วว่าเราชอบเล่นอาหารมากกว่าเราไม่ได้ชอบทำ
ซึ่งก็ดีไหม <laughs> การเล่นอาหารแต่ก็โอเค
ก็เอออย่างน้อยมันก็ได้ทำหาจุดเชื่อมโยงอะไรอย่างงี
อ่า ก็แปลว่าเราไม่ได้ไม่ใช่แม่บ้านที่แบบจะมีเสน่ห์ไปส่ว่างแน่นอน
้ ใช ก็คือทุกวินาทีที่อยู่ในครัวมีความรู้สึกว่าทำกันทำไมอ่ะทำไมไม่ไปซื้อเออ
ซื้อกินดีกว่าอ๋อมีคำถามที่เกิดขึ้นตลอดเวลาโอเค
มีคำ <laughs> ในในทุกจังหวะที่แบบมันแบบ
เข้าใจแล้ว
มันดูเหมือนจะไม่ได้อ่ะ
อืม
มันมีความท้อแท้เกิดขึ้นในระหว่างทางนั้นอ่ะ
อืม แล้วใครทำมากกว่า
เออใน
เป็นเราหรือว่า
ไม่เป็นเป็นเขาเป็นเขา
อืม เราก็จะยืนเล่นของเราไป
เราก็จะยืนแบบเอ้ยมีอะไรให้สับหรือเปล่ามีอะไรให้ล้างไหม
ยืนเล่นของเราไป อ่า
ก็เป็นลูกมืออย่าง
อะไรแบบ
สุดท้ายใครล้างจานด้วย
งี้ใช่ไหมคะ
เออ
หม้อชามรามไห
เราเราพยายามจะล้างเพราะรู้สึกผิดที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
แต
แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องล้างดีกว่า
่ อ๋อ
อืม
เพราะว่าอาจจะทำอะไรแตกได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบอืมโอเคเป็นอะไรประมาณนั้นปกติพี่เผือกชอบกินอาหารอะไรคะกินได้ไม่เบื่อเอเชียหรือว่าแบบฝรั่ง
เยอะที่สุดเหรอเอเชียเอเชียเอเชียเชียไทยเนี่ยแหละใต้ใต้ใต้
ไทยไหม ไทยจัดจ้าน ว่าแล้ว
แต้วอ่ะเวียดนาม
ไม่คงเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่ญี่ปุ่นต้องเป็นซูชินะเพราะรู้สึกว่าญี่ปุ่นมันมีหลายอย่างให้เราเลือกกินที่แบบ
ญี่ปุ่น
healthy ได้
พี่แต้มกินเผ็ดไหม
เมื่อก่อนไม่กินเผ็ดเลยค่ะแต่ก็เพิ่งมากินได้เรื่อยๆจากการอยู่กองถ่าย
ชีวิตมันมีอะไรก็ต้องกิน
ใช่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 
แม่เขาทำอะไรมาเราก็ต้องกินบางที
ใช่ใช่ใช่
แม่ในที่นี้ก็คือเอ่อพี่ที่ทำหน้าที่สวัสดิการก็เรียกแม่
สวัสดิการแต่อาหารกองถ่ายก็จะอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยแต่เลือกเวียดนามมาเปิดร้าน
คือเป็นคนแบบเป็นคนชอบกินผักแล้วเชื่อว่าแบบผักมันดีแต่ว่าอาหารเวียดนามบางทีอ่ะมันหลายคนมันจะมี perception ว่ามันแบบจืดมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผักเยอะอ่า
ใช่ พอเราไปกินร้านเนี้ยเรารู้สึกมันแบบเอ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยเจอมา
อืม
ก็เลยประทับใจ
ซึ่งร้านเขาอยู่ที่อุดร
อุดรเปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีไม่มีสาขาอะไรเลย
ไม่มีเลยทำแบบว่าใน Family เองเป็นคนเวียดนาม original เวียดนาม
อ่า original เวียดนามด้วย
ใช่
แล้วแต้วก้าวเข้าไปขอแฟรนไชส์หรือไปขอซื้อเข้ามาอยู่เกสรได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นธุรกิจครอบครัวด้วยเออ
เขาไม่มีแฟรนไชส์ด้วยซ้ำ
คือเหมือนเขาเป็นธุรกิจครอบครัวที่แบบต่างกับที่อื่นในแง่ที่ว่าเขาแบบมีความตั้งใจจะส่งต่อ generation หมายถึงว่าให้ generation ใหม่แบบทำทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความตั้งใจอยู่แล้วเขานึกภาพเขาแบบ
อืม ทำอืม อืม
expand แบบขยายสาขา
อืม
มาอยู่กรุงเทพอะไรอย่างงี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคิดภาพไว้อยู่แล้วพอแต้วเดินเข้าไปมันเลยแบบ
ใช่มันเลยแบบมันเลย match กันพอดีใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็คือดุ่มๆเข้าไปที่ร้านเขาแล้วก็
ก็ว่าอย่างนั้นอืมอย่างนั้นเลยไม่จะ
สนใจไหมคะอย่างเงี้ยเลยเหรอ แสดงว่าเราไปกินร้านอะไรแล้วเราชอบเราก็ลองคุยได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่นะไม่ไปกินมาหลายอันมากแต่ว่ามันมีความประทับใจอะไรไม่รู้อะครั้งนั้นที่ไปกินอะรู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลยอะเพราะว่ารอบนั้นอะไปเที่ยวอุดร
อืม
แล้วเพื่อนแม่เป็นคนอุดรแล้วเพื่อนแม่ก็แบบต้องไปร้านนี้ก็เลยโอเคพาแม่ไปแล้วแบบเนี่ยไปถ่าย
<laughs>
vlog อย่างเงี้ยของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน joy จังเลยเป็นอาหารเช้าคือคนที่นู่นเขากินอาหารเวียดนามกันเป็นอาหารเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงอะ
อืม
มีไข่กระทะ
อ่าไข่กระทะอ่า
มี ข้าวต้มมีก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยแม่เราก็
อืม
joy เราก็ joy ก็เลยแบบเออดีจังเลยอ่ะอยากให้มีอย่างงี้ในกรุงเทพจังอะไรเงี้ยอยากมาเปิดไหม
อืมอืม อืม ก็คือโทษนะคะ
ก็คือเดินออกจากร้านแล้วก็สนใจไหมคะ
อ๋อพิมพ์บอกเขาในไลน์อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ดิมดีถามถามเขาแบบว่าเอออยากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันไปมาอยู่สักพักหนึ่งแหละ
อืมอืม
เหมือนแบบเขาก็แบบเออเขาก็คิดอยู่เหมือนกันมีคนมาชวนเขาเหมือนกันจังหวะมาเจอตรงนี้ก็
อืมอืม
location มันมันโอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจ location มันน่าสนใจ
เส้นนี้เอาเรื่องนะเนี่ย
ใช่คือคือถ้าเราไปวิทยุหรืออะไรตรงนู้นเราเรา
มันก็วนไงแต่
เราถึงยัง
เราอาจจะถึงแล้ว
ป่านเนี้ย <laughs> ไม่ไปแล้วเบนผิดแล้วล่ะ
<laughs> ก็พูดตรงๆเราตรงปะ
ใช่ไหม
<laughs> เราตรงปะ
ดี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 
เราตรงนี่เข้าเลยนี่ไงเนี่ย
ตรงอันนี้ป่ะนี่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 อันนี้ป่ะ
ข้างหน้าปะเออนี่ไงอะ
อันนี้ป่ะ
นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่
ชัวร์ป่ะเนี่ย
อ่า
นี่แหละ
เราจอดนี่ปะ
เห็นนี่นี่เขาก็เหมือนเขากันไว้
เนี่ยเราถึงแล้วแล้วเราเลี้ยวซ้ายเข้านี่ได้เลย นี่ร้านเนี่ยอยู่ตรง
ชั้นล่างนี่เลยเหรอ
ใช่ชั้นล่างเลย
เนี้ยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเอ้ยอย่างนี้มาอย่างนี้ง่าย
แล้ววันนี้เมนูที่พี่แต้วเลือกมาเป็นแบบ
จ๋า
signature ร้านหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบมาร้านข้าวเปียกเส้นต้องกิน
แต่
ใช่ก็คือเป็นเมนูที่แบบทำ survey มาแล้ว
แต่คือแต้วไม่ได้ทำทุกอย่างหรอกแต้วทำแค่ปอเปี๊ยะให้เราว่างั้นเถอะ
เออ ใช่
<laughs> ใช่ใช่
แต่ได้กินทุกอย่างนะ
โอเคโอเค
เริ่มต้นล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนจริงๆเนี่ยผักเนี่ยนะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะรับมาจากอุดรเลยใช่ไหมถ้าเป็นปกติอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเจมันจะสารแหน่ซื้อมาฝากทำไมในเมื่อ
ใช่ค่ะ
ก็เรามา
ผักเขาสดมากตอนนี้
เรามากินของเขา
อ๋อไม่จริงๆ จริงๆขอ correct ใหม่คือผักอ่ะเราก็สั่งจากซัพพลายเออร์ในเนี้ยแหละแต่ว่ามันจะมีแบบพวกหมูยออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเชฟที่เราต้อง
อืม อ่าวัตถุดิบ อ่าโอเค
ทำจากที่อุดรมาค่ะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผักนี้อาจจะพอได้
พอได้อยู
อาจจะพอ่ได้อาจจะพอได้อยู่ดีมากเจนไปล้างผัก
ได้ได้ได้ เก่งมากค่ะ
ได้ค่ะ
ต้องมีมาทำเองเป็นแบบคอนเทนต์โปรโมทอะไรบ้างไหมปกติที่ผ่านมา
เคยมีหนึ่งอันเราชอบเล่นไง
ก็
เนี่ยอยาก
เราเป็นเวเล่นเราก็จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเนี้ยแหละอันนี้ดูแบบ
อืม อืมอันนี้ได้เล่นสุดละ
ก็พี่ พี่แต้วบอกว่าปั้นซูชิเท่ากำปั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูปอเปี๊ยะ
ใช่นี่ดู อันนี้ตอนนี้จะพยายาม
ปอเปี๊ยะก็พอกันเท่าแขน
วันนี้เท่าแขน
เดี๋ยวนะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็
อ๋อเริ่มต้นให้ได้พอมันพอมัน kick off ได้แล้วเดี๋ยวมันจะยาวละ
อ่ะเดี๋ยวมันได้เลย
อันนี้คือแป้งแป้งเวียดนามเพราะว่าเป็นภาษาเวียดนามเลยนะคะ
โอเคถ้าคือถ้ามันเป็นภาษาเวียดนามแสดงว่ามันคือแป้งเวียดนามใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 เราต้องจุ่มเยอะแค่ไหนคะเชฟ
จุ่มแล้วเอาขึ้นได้เลยครับ
โอเคไปเลยนะคะ
จุ่มแล้วขึ้นได้แล้วอ่า
แล้วก็สลับฝั่งครับ
เออ
เหมือนเวลาที่เรากินแหนมเนืองอย่างงี้ป่ะใช่ไหมคะ
อ่าต้องแช่แป้งแช่แป้ง
แล้วก็วางอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นครั้งที่สองเองนะที่ได้ทำอ่ะ
ยังดีไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่สองก็ยังดีนะ
ห้าเดือนแล้ว ครบไหมเนี่ย ง่ายมากเลยอะค่ะไม่มีอะไรแบบยากเลยอ่ะ
เลือกเมนูเก่งมาก
แล้วก็ตามด้วยผักสลัดอีกใบหนึ่งครับ
อ๋อมีผักสลัดหนึ่งใบ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ปิดไว้
ประกบอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคแล้วเราก็ห่อเลยถูกไหมเชฟ
ใช่
เอาละจะห่อแล้วนะฮะ
เนี่ยมัน จะห่อแล้วค่ะ นี
นี่
เฮ้ย
ได
ได้
้
ทาดา
นี่ โอ้
แค่หั่นพี่ไม่มีอะไร
ลุ้นลุ้นให้ลุ้นหมดเลย โอ้ งดงามนี
เฮ้ยเรีย่บ
โรยถั่วงาเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้อาหารออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นฝีมือของคุณแต้วทั้งหมด
โอ้โห ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้อันเนี้ยแค่แค่อันเนี้ย
นี่นี่นี่ อันนี้ใช่อันนี้ใช่อ่าซึ่งก็คือเมนูแบบ
ให้พี่
signature
ให้พี่แต้วแนะนำอันไหนเป็นอะไร
เออ
ได้เลยงั้นขอเริ่มที่เมนูของชื่อร้านเลยข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้นกระดูกอ่อนตุ๋น feel พะโล้ทานคู่กับพริกน้ำส้มแล้วก็พริกคั่วสดตรงนี้
โอเคอ่ะเจนเอาก่อน
เส้นมันมีความแบบขนมจีนไหหลำอะไรอย่างงี้ป่ะคะเหมือนเหมือนเหมือนกันกลมๆ
เส้นมันจะเหมือนคล้ายๆอูด้งอะค่ะมันจะ
เอาเหมือนอูด้ง
อ่า
ในนี้ก็จะมีกระดูกอ่อนตุ๋นแล้วก็มีหมูยอ
หมูยอ
ใช่แล้ว
เจนกินอะไรไม่กินอะไรบ้าง
กินได้หมด
ไม่จริง
ไม่เอาผัก
นี่ไงกินได้หมดไม่เอาผัก เขาเรียกว่าไม่กินผัก
มันไม่ได้แปลว่ากินได้หมดค่ะ
เดี๋ยวจะลองเมนู signature ของร้าน
พี่เผือกไม่มีหมูกระดูกอ่อนตุ๋นให้เลยอ่ะ พี่กักมากเลยอ่ะ
โทษ โทษใช่เผื่อเผื่อพี่จะกินอีกไงพี่ก็เลยอ่าให้ก็ได้
ขอบคุณมาก
จะกินแบบเปล่าๆก่อนยังไม่ต้องใส่แบบน้ำส้มนะ
ได้ได้ลองดูนะ
ชิมน้ำก่อน
อิตาดากิมัส
อืม อืม
นัวๆเนาะ
อืม ด้วยความที่มันมี texture แบบข้นๆหน่อยอ่ะ
ใช่ ถ้าทานเผ็ดนะ I recommend you to add this one นะพริกขั่วสด
ชอบเส้นมากเลย
เส้นก็คือเขาเป็นเส้นสดที่เขาทำเอง
เหรอ
เป็นข้าวเจ้า
คือบ้านนี้ทำเส้นเองด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็มีเมนูแบบต้มยำด้วยข้าวเปียกต้มยำ
เข้าใจละทำไมอยากแบบอยากได้ร้านเขามาเปิดที่นี่
มันรู้สึกแบบมันฮิวอ่ะพี่
มันพิเศษ
มันแบบกิน
ใช่นุ่มๆนุ่มๆ
อืม
เราจะลองแบบเปี๊ยะสดฝีมือแต้วก่อน
ปอเปี๊ยะสดก็จะทานกับน้ำจิ้มงาพี่ก็
มันจะ feel เหมือนแหนมเนืองไหมคะคล้ายๆกันไหม
ไม่ขายค่ะ น้ำจิ้มก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ น้ำจิ้มหน้าตาคล้ายๆแหนมเนืองแต่ไม่ใช่นะ
เป็นไงจ๊ะ
อืม หมูยอ เหมือนว่าขั้นตอนจะไม่มีอะไรมากก็ผักแล้วก็ห่อหมูยอเนาะแต่หมูยอโหดมาก น่าจะเป็นของลับของ เอ้ย
ของร้าน
ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นแบบวัตถุดิบลับ
Item secret
ใช้คำ
เออวัตถุดิบลับดีกว่า
ใช้คำไม่ดีเลย
secret item
วัตถุดิบลับของครอบครัวของ family เขาแหละ คือแสดงว่าร้านนี้เนี่ย material หรือ ingredient ทุกอย่างเขาเขาจะทำเอง
ใช่
แต่มันเป็นผักที่กินแล้วไม่รู้สึกแย่เลยอะ
คัดสรรนะ
แน่นอนดิรสมันเป็นผักแบบมีรสมีชาติ
แต่
คือรสชาติพอมันรวมกันแล้วมันมันโอเค
อ่
มันโอเคใช่ป่ะ
ทุกอย่าง
า
ใช่
มันเหมือนคนไม่กินผักก็กินก็รู้สึกว่าโอเคใช่ป่ะ
ใช่ก็รู้สึกว่ากินได้ ค่ะ
อันนั้นขนมเหนียวค่ะ
ขนมเหนียว
อืม เดี๋ยวขอราดราดไปเลยเพราะว่า
ราดเลยใช่ไหมอ่าราดเลยราดเลย
พอมันเหนียวอ่ะ
พอมันเหนียวก็เลยต้องราดเลยเหรอ
มันก็เลยต้องราดมันราดไปเลยแล้วมันจะแบบแงะง่ายหน่อย
อ่า
อืม อันนี้คือน้ำอะไรเหรอคะพี่แต้ว
อันนี้เป็นตัวเอ่อน้ำจิ้มที่เป็นมาจากน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ
อืม
อ่ามันเหนียวจริงด้วยมันเหนียวจริงด้วย
ข้างในมีกุ้งกับหมูผัด แล้วก็กระเทียมเจียว food blogger สุดๆ
รีวิวอ่ะรีวิว
Food blogger อันนี้ดีมากสมกับที่เราจินตนาการไว้ อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยอ่ะไอ้ขนมเหนียวเนี่ย
ขนมเหนียว จริงๆ อีกเมนูขายดีก็คือข้าวเกรียบปากหม้อ มันจะทรงคล้ายๆอันเนี้ย
อืม
อืม
ตอนแรกก็ชอบอันนั้นแล้วนะแล้วพอมาลองอันเนี้ยแบบอุ๊ยอันเนี้ยเอาชอบมากกว่าข้าวเกรียบปากหม้อ
อืม ใช่ ไอ้ไส้ที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันจะมีรสชาติขึ้นมามากกว่าข้าวเกรียบปากหม้อ เข้าใจความรู้สึกที่บอกว่ามันยัง ฮีลกินแล้วฮีลสดชื่นนุ่มนวล
อืม
และนี่คือไก่ย่างตะไคร้จ้ะคนละไม้เลยไหม
มาคนละไม้เลย
ไป
ไปนะ
จ้ะ
อืม แค่กัดยังไม่ทันเคี้ยวเลยกลิ่นแบบกลิ่นดีมาก
กลิ่นตะไคร้แบบ ชัดเลย
ดีมาก คือรสชาติเข้มข้นแต่มันไม่ถึงกับแบบจัดจนแบบรู้สึกว่าเออ
อืม
กินแล้วเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเอากลับไปโมให้ภรรยา
พอมากินแล้ว
ต้องมาแล้ว
ส่วนอันนั้นคือบั๋นหมี่
บั๋นหมี่
ใช่ค่ะ
คือ
ก็คือเป็นแซนด์วิชเวียดนาม ซึ่งปกติเขาใช้เป็นบาเก็ตแต่ว่าบาเก็ตมันจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสที่มันแข็ง
อืม
แข็งใช่
ค่ะ
เขาก็ทำขนมปังเองอีกแล้ว ข้างนอกกรอบแล้วแล้ว texture เป็นแบบที่คนไทยน่าจะชอบ
อืม ซึ่งอันนี้
เออ ได้ไหม อันนี้ได้ภาพปะ
เลิ ศ
ได้ภาพได้อะไร
อันนี้ในครัวกระซิบมาว่าอันนี้อร่อยมาก
ได้ภาพได้อะไร
พี่รู้ว่า
คนคนทำเองอ่ะ
ตอนหนูแบบเปิดแรกๆอ่ะ กินคนเดียวทั้งก้อนเนี้ยเป็นบ้า
โอ้ต้องไปวิ่งอีกเท่าไหร่เนี่ยเอาออกอ่ะ
มีมีซอสบาร์บีคิวนะคะเผื่อ จิ้มได้
อืม
ว่าแต่เสียงมันดูแบบ กรอบๆ
อืมดูซอสบาร์บีคิวนะ
ทุกอย่างชิ้นใหญ่หมดเลย <chuckles> แล้วหนูต้อง
ใช่
อืม อืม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 ขนมปังดีมาก
ไอตัวบั๋นหมี่เนี่ยมีสี่ไส้
อืม
มีหมู มีเนื้อ แล้วก็มีปาเต แล้วก็มีแหนมเนือง คนละ feel เลยปาเตก็คือตับบด
ปาเต้คืออะไร อืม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 
อืม
ตับบดก็จะมากับหมูยอ หมูแดงอะไรเงี้ย
อืม แนะนำว่าถ้ามากินตรงมื้อคนจะเยอะมาแบบนอกมื้ออะรับรองชิวๆโหอร่อยมากอร่อยมากเต้าอันนี้คือเอ่อไอศครีม
ใช่ค่ะ
คาราเมลซอสอะไรสักอย่างนะ
salted caramel
โอเคซึ่งจะมีลำไยแล้วก็กล้วยทอดลำไยด้วยอ่ะดีดีอ่ะ
กล้วยทอด
อืม ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยส่วนตัวชอบของหวานที่เป็นไอไอศครีมกับอะไรที่มันร้อนๆนิดนึงร้อนเย็นเจอกัน
อืม
อืม
มันจะแบบ
โอเค
อืมอืมอืมซึ่งอันนี้เป็นเป็นเมนูที่คิดเองที่
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร้านใช่ไหมคะไม่ได้แบบมาจากทางนู้น
ใช่ใช่ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณนะคะนึกว่าจะไม่ซะแล้ว
เป็นเมนูแบบล้างปาก
ก็ไม่อยากให้นักหรอก
นึกว่าจะไม่ซะแล้ว
เดี๋ยวให้พี่แต้วฝากหน่อยกับร้านข้าวเปียกเส้น
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับร้าน All Day Vietnamese นะคะ ก็อยู่ที่เกสรอมรินทร์ค่ะ ชั้น G เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่มเลย ใครนึกถึงอาหารเวียดนามแบบรสชาติจัดจ้านนิดนึง แล้วก็มีกาแฟด้วย จริงๆ อยากให้กินกาแฟ แต่ว่ามันเย็นแล้วไง
ตายตาย
ไม่มันเย็นแล้วก็เลยไว้วันหลัง กินได้หรอ
แต่มาเล่นเกมดึกนี่
ได้พี่ได้พี่ได้แหละ
พี่กาแฟมันดีมาก
อ่ะเดี๋ยวเราลองรีวิวกาแฟให้กับร้านนี้ด้วย
ได้
<laughs>
ดีจังเลยเนี่ย
เออเขาเขาแปลกๆ
เพราะว่าเขาเล่นเกมดึก
พี่กินได้
อะเนาะ
ไม่หนูว่าวันนี้เขาแปลกมากพี่แต้ว
พี่กินได้ใช่ถ้ากาแฟพี่แบบมันไม่ได้ทำให้ง่วงหรือไม่ง่วงแล้ว
พี่กินหวานได้ไหมพี่กินหวานได้ปะ
กินได้
โอเค กาแฟเกลือหน่อยค่ะ
กาแฟเกลือใครที่ชอบกินอาหารเวียดนามมันจะเจออีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเจอที่ไหนส่วนใครที่เคยมีภาพจำอาหารเวียดนามแบบโอ้ยจืดไม่ได้ผักอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ให้มาลอง
ใช่เพราะหนูก็หนูก็จำมาแบบนั้นว่าเวียดนามจืดๆแล้วผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยมาก ใช่ไหมจืดๆไม่มีอะไรสุดท้ายก็ เน้นน้ำจิ้มหวานๆแค่นั้นแต่ว่าร้านนี้อร่อยมาก
อื ม
อยู่ที่ชั้น G
อืม
ฝั่งติดเอราวัณเดินมาได้ค่ะเย้ขอบคุณมากเลยค่ะ
สุดยอด อย่าลืมกินของหวานต่อด้วย
ลองกาแฟ
เดี๋ยวจะลองกาแฟกาแฟเกลือ
แต่ก่อนพี่แต้วมีผลงานอื่นอีกไหมคะ
เออเดี๋ยวฝาก
อ๋อผลงานเหรอคะ เดี๋ยวจะมีหนังช่วงประมาณเมษา แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายพุทธานาคีอยู่
มามาอีกแล้วเหรอ
เออ
เออ มาอีกแล
มาอีกแล
นาค้
ว้
ี
ว
ค่ะ
เป็นภาค ต่อกันมาเลยไหมคะ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวกันไหม
ก็เป็นเอ่อไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอะไรแบบใหม่ๆ
อ๋อเหรอ
ใช่
รอติดตาม
เราติดตามค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณแต้วมากนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เผือกเหมือนกันนะคะ ขอบคุณเคนนะคะ
แล้วก็ขอบคุณตลาดสามย่านด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
และนี่คือกาแฟเกลือจากข้าวเปียกเส้นค่ะ กาแฟเกลือตอนหกโมงเย็น
กาแฟไม่ได้มีผลต่อความง่วงหรือไม่ง่วงกับผมแต่อย่างใดมันคือความอร่อยเท่านั้นเลย
<laughs> กินเอาอร่อยแล้วเหรอ
กินตอนนี้สี่ทุ่มกูก็หลับได้ค่ะ มันมีเหมือนข้าวคั่วข้าวคั่วนิดๆด้วย
หอมหอมอย่างนี้ไหม
อืมเหมือนหอมแบบกาแฟโบราณไทยๆนิดๆแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงแบบแบบอาเฮียอาเจกชงเลยมันคือ มันผสมผสานมาก
อ่า เหมาะแก่การเป็นกินเสร็จแล้วไปนั่งเปิดการ์ดคืนนี้
อืมอืมเกลือมันคือเนี่ยโฟมนมตรงนี้โฟมเกลือ
อ่าจะนัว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 
เป็นฟองครีมแบบว่าครีมเกลือเค็มๆแบบนัว
เค็มเค็มปิดไฟไล่แล้วเนี่ย
ๆดีมาก